ฮะ
ใส่ยา
อ๋อ พี่เบียร์ด้วย โทรหาเหมียวดิ โทรหาเหมียวดิ
คุย
พี่ฮั่น พี่เบียร์ฝากไว้
ครับ
เข้าไปอ่ะ พี่ฮั่นมาแล้วค่ะ ทางนี้ดิ ไม่ พี่เบียร์อยู่ไหนอ่ะ มาเร็ว มาเร็ว เดินมาตรงนี้เร็ว
พี่เบียร์ใช่ปะ
อ้าว ไม่ได้ไปงานแต่งเหรอ
ไม่ใช่
งานแต่งโกโบริ
เราไปแต่ง
มีหลายคนรออยู่ งานแต่งพี่โกอ่ะ
ไม่ได้ไปแล้วเหรอ นั่นไงเหมียวอยู่นั่น เหมียวเรื่องพอดีที่เพิ่งสนใจ อยากเตือนพี่อีกรอบ
พี่จ๋า พี่จ๋า
พี่เบียร์อยู่ไหนอะ พี่เบียร์ พี่เบียร์มา
อยากให้น้องเขายังไม่เคยมา
พี่ออฟ พี่เบียร์ พี่เบียร์กำลังมา
มาแล้ว มาแล้ว
ระวังรถนะคะ น้องระวังรถจ้า
แกงล่ะ
กล้องพวกหนูก็ได้
ถามว่าแกงไหน
รอเรือกระดกลิ้น
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
เออ พี่
พี่เบียร์จะถ่ายรูปปะ
เอาใหม่เร็วๆ จ้า
หวานเย็นไหม ไม่ ไม่ ถ่ายจักรยาน
พี่เบียร์ พี่ฮั่น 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 พี่เบียร์ พี่เบียร์ พี่เบียร์น้องใหม่อ่ะ พี่เบียร์น้องใหม่เลย น้องใหม่ พี่เบียร์น้องใหม่อ่ะ
เด็กใหม่มาติ่งตึก เด็กใหม่มาติ่งตึกอ่ะ สั่น สั่น
หนูมือสั่น
เฮ้ย เด็กคนนั้นน่ะ
เด็ก
เดียลูกพุ่งอ่ะ
เด็ก เด็ก เด็กใหม่ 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 เด็กใหม่
ถ่ายไป ถ่ายไป เด็กใหม่
สวยมาก
ก็ได้ถ่ายจักรยาน
ถึงเหรอคะ
พี่ถึงไหม
ถึงเว้ย ถึงเว้ย
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
อะไรนะ ใครอ่ะ หนีไม่ทัน
เดี๋ยวเบียร์เองตาม
ท่าน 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 คิดถึงเขาปะ
ทำไมครับ
เขาจะเพลนเอาปะ
รู้จักน้องคนนี้ป่ะ พี่จะฝากขออะไร เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ
บ๊ายบาย
ไม่มีเลยค่ะ
พี่ฮั่นอย่าลืมคลิปแกงนะ คลิปแกงกับแม่นา
ส่งยังไงอ่ะ ประเด็น
ถ้าปั่นไม่ดีก็จะล้มใช่ปะ
ไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
ไปงานแต่งต่อแล้วนะ